สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่รักและชื่นชอบในพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกันกับช่องศรัทธาพระเครื่องเหมือนเดิมนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรัทธาพระเครื่องกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เวลาแม่ค้าลงคลิปใหม่ๆนะคะ ช่องทางการติดต่อแม่ค้านะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 098272 นะคะ 3960 นะคะ หรือว่าจะเป็น ID Line นะคะ 0982723960 นะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาพบกันยามบ่ายเหมือนเคยนะคะ ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันกันหลากหลายรายการเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็น EP ที่ 45 แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ รายการแรกนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญนะคะ ของหลวงพ่อคูณนะคะ ปี 36 นะคะ เจริญพรล่างนะคะ สวยคมมากเลยนะคะ เหรียญนี้ ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อคูณปี 36 นะคะ เจริญพรล่างนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดมาได้เลยนะคะ เหรียญต่อไปนะคะ จะเป็นเหรียญของพ่อแช่มนะคะ รุ่นแรกนะคะ ให้ดูด้านหน้าก่อนเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดมาได้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ 400 บาทส่งฟรีนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 3 นะคะ จะเป็นสมเด็จปกโพนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อด้านหน้า เนื้อด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จปกโพนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ ภาพไม่ชัดยังไงนะคะ สามารถแอดไลน์ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ วันนี้แม่ค้าไม่ได้ใช้ไฟนะคะ วันนี้ออกมานั่งไลฟ์หน้าบ้านนะคะ อาจจะมีเสียงรถเสียงอะไรบ้างนะคะ ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ให้ดูเนื้อเลยนะคะ เนื้อสวยๆเลยนะคะ เนื้อด้านหน้านะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เนื้อแบบนี้นะคะ พิมพ์แบบนี้นะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่5นะคะ จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อดิ่งนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อดิ่งรุ่นแรกนะคะ ภาพไม่ชัดยังไงนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ กล้องไม่โฟกัสนะคะ ด้านหลังนะคะพ.ศ. 2481นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลวงพ่อดิ่งนะคะ รุ่นแรกนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่6นะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ อันนี้เนื้อสวยๆเลยนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะคะ พิมพ์สวยๆเลยนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อสวยๆนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่7นะคะ จะเป็น อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดตัวทอนะคะ ด้านหน้านะคะ วันนี้แม่ค้าไม่ได้ใช้ไฟนะคะ พอดีเขาปรับปรุงไฟนะคะ แม่ค้าก็เลยออกมาไลฟ์หน้าบ้านนะคะ ภาพไม่ชัดต้องขอประทานอภัยนะคะ ยังไงก็แอดไลน์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังหนังสือแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อทวดตัวทอนะคะ หลังหนังสือนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่8นะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ให้ดูเนื้อก่อนเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าลงรักหรือเปล่านะคะแม่ค้าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ที่เป็นเหมือนคราบดำๆนะคะ เนื้อสวยๆนะคะ พิมพ์สวยๆเลยนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อแบบนี้พิมพ์แบบนี้นะคะ 400 บาทส่งให้ฟรีเลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่9นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อเพชรนะคะ เกาะพะงันนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะถ้าหากท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ก็ทักปิดมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่10นะคะ จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อภูนะคะ อันนี้ให้ดูก่อนเลยนะคะ มีไข่ปลาล้อมรอบแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ 2499 นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลวงพ่อภูนะคะ ปี 2499 นะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ 400 บาทส่งฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 11 นะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ อันนี้ลูกค้าตีกลับมานะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งแล้ว ไม่รับนะคะ คือ ขอคนรับจริงนะคะ สั่งแล้ว ไม่สั่งเล่นนะคะ เพราะว่า แม่ค้าส่งจริงนะคะ แล้วส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆเลยนะคะ องค์นี้ พิมพ์สวยๆ เนื้อสวยๆเลยนะคะ ไปพร้อมกรอบให้แบบนี้เลยนะคะ พิมพ์สวยเนื้อสวยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ 400 บาทส่งฟรีนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 12 นะคะ อันนี้จะเป็นแหวกม่านนะคะ แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ ปี 15 นะคะ ให้ดูด้านหน้าก่อนเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ ปี 15 นะคะ 400 บาทส่งฟรีนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 13 นะคะ อันนี้จะเป็น สมเด็จเกศชัยโยนะคะ 7 ชั้นนะคะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เกศชัยโย 7 ชั้นนะคะ ทักปิดนะคะ กันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 14 นะคะ จะเป็นเหรียญนะคะ เหรียญเจ้าพระคุณนอนะคะ เหรียญนี้ สวยๆเลยนะคะ สวยเลยนะคะ เหรียญนี้ ให้ดูนะคะ ด้านหน้านะคะ สวยคมมากเลยนะคะ เหรียญเจ้าพระคุณนอนะคะ ปี 13 นะคะ 2513 นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ ภาพไม่ชัดยังไงนะคะ สามารถแอดไลน์ขอรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ 15 นะคะ จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ ให้ดูเนื้อด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ภาพไม่ชัดยังไงนะคะ ก็สามารถแอดไลน์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ วันนี้แม่ค้าไม่ได้ใช้ไฟนะคะ แม่ค้ามานั่งไลฟ์หน้าบ้านนะคะ อาจจะมีเสียงรถเสียงนกอะไรบ้างก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นตาเจดีหรือตาวัดแบบนี้เลยนะคะ เนื้อสวยๆเลยนะคะ ผิวสวยๆเลยนะคะ พิมพ์นี้ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จบางขุนพรหมนะคะ400บาทส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นรายการที่16นะคะ อันนี้จะเป็นมีดของหลวงพ่อเงินนะคะ สวยๆเลยนะคะแม่ค้าได้มาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าเป็น กระดูกหรือว่าอะไรนะคะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่สวยมากเลยนะคะ มีดนะคะของหลวงพ่อเงินนะคะ สวยๆเลยนะคะ ด้านในนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะคะ2566นะคะ รุ่นบรมครูนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ มีดของหลวงพ่อเงินนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดมาได้เลยนะคะ400บาทนะคะ400บาทส่งฟรีนะคะ สวยมากเลยนะคะ มีดนะคะของหลวงพ่อเงินนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่17นะคะ17จะเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ ให้ดูเนื้อก่อนเลยนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จนะคะ พิมพ์เส้นด้ายนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ พิมพ์แบบนี้นะคะ เนื้อแบบนี้นะคะ ก็ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่18นะคะ จะเป็นเหรียญจักรเพชรนะคะ เหรียญนี้ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท้าวมหาพรหมนะคะ ด้านหน้านะคะ พรหมทาราหรือเปล่านะคะทาแม่ค้า ถ้าอ่านผิดยังไงก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เหรียญจักรเพชรนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ400บาทนะคะ400บาทส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อมานะคะ จะเป็นรายการที่19นะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ อันนี้ ให้ดูเนื้อด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อแบบนี้นะคะ ผิวแบบนี้นะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่20นะคะ 20จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อคูณนะคะ พ่อคูณปี17นะคะ สวยๆเลยนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้เลยนะคะ กล้องไม่โฟกัสนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถนะคะแอดไลน์ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ กล้องไม่โฟกัสหน้านะคะ เหรียญนะคะของหลวงพ่อคูณนะคะ ปี 17นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ 400 บาทนะคะ 400 บาทส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อมานะคะ เป็นรายการที่ 21 นะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะคะ ให้ดูเนื้อก่อนเลยนะคะ เนื้อด้านหน้านะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ พิมพ์แบบนี้นะคะ เนื้อแบบนี้นะคะ 400 บาทนะคะ 400 บาทส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นหูยานนะคะ กู่ลพบุรีนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ หูยานนะคะ กุลพบุรีนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ 400 บาทนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อมานะคะ จะเป็นรายการที่ 23 นะคะ จะเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะคะ อันนี้จะมี 9 ชั้นนะคะ 9 ชั้นแม่ค้าไม่ค่อยได้มานะคะ ส่วนใหญ่จะได้ 6 ชั้นหรือ 7 ชั้นนะคะ อันนี้ 9 ชั้นนะคะ สวยๆเลยนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จเกศชัยโย 9 ชั้นนะคะ 400 บาทส่งให้ฟรีนะคะ ภาพไม่ชัดยังไงนะคะ ก็สามารถแอดไลน์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ รายการต่อมาจะเป็นรายการที่ 24 นะคะ จะเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะคะ ของวันนี้นะคะ จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อเดิมนะคะ ปี 2482 นะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ปี 2482 นะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจองค์ไหนที่แม่ค้าไลฟ์นะคะ วันนี้แม่ค้าไลฟ์นะคะ ไม่ได้ใช้ไฟนะคะ ไม่ได้ใช้แสงนะคะ ภาพอาจจะดูมืดๆหน่อยนะคะ อาจจะมีเสียงรถวิ่งผ่านบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าวันนี้แม่ค้ามาไลฟ์หน้าบ้านนะคะ ใช้แสงธรรมชาตินะคะ เพราะว่าวันนี้เขาตัดไฟนะคะทำไฟนะคะ แม่ค้าเลยไม่ได้ใช้ไฟไลฟ์นะคะ หากพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เปิดไว้ที่ 400 ทุกรายการนะคะ ปลายทางก็ 400 บาทนะคะ ก็ถ้าหากวันนี้แม่ค้าพูดผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ